สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้ผมมาที่วัดนะครับซึ่ง พี่น้อง คุณพ่อคุณ เฒ่ามา จัดสถานที่ กองอย่างนี้คือกองข้าวนะท่านผู้ชมที่ จะจัดบุญมหาธาตุมหาชาติขออภัยครับบุญมหาชาติ ศาลาตรงนี้ก็ปกติก็จะจัดเป็น ประกอบพิธี แสดงพระธรรมเทศนาแต่ปีนี้น่าจะขยับเปลี่ยนไปเป็นอาคารหลังนู้นนะท่านผู้ชม จะ ใช้เป็นอาคาร จัดเทศนะครับหรือแสดงพระธรรมเทศนานั่นเองก็คือย้ายจากตรงนี้ จากอาคารหลังนี้นะครับเปลี่ยนไปจัดอาคารหลังใหญ่นั่นเองเนื่องจากบริเวณที่เคย จัดกองข้าวนะครับจะ กำลังสร้างโดมอยู่ก็เลยต้องเปลี่ยนสถานที่มาจัด วาง กองข้าวในอาคารหลังนี้นะครับข้าวมาทำบุญบ่ อ๋อนี่ไงท่านผู้ชมพี่น้องก็นำข้าวเปลือก บรรจุถุงข้าวเปลือกเนาะอันนี้เบ็ดเสร็จแล้วมันรวมเท่าไหร่กี่3 ลิตรเหรอ อ๋อสามปิ๊บได้เนาะ ได้แหละโอ้ นี่ครับ กองข้าว บัญชีนะ น้องก็จะไปแจ้งจดบัญชีบันทึกบัญชีไว้ตรงในอาคารหลังกุฏหลังนั้น อันนี้ก็ทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ เอากาแฟดีกว่าขอบคุณมากครับได้กาแฟได้ขนม อ๋อทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ เพื่อที่จะไปตกแต่งอ๋อ
กามุน เอา อยู่มุจอเลยโอ้มึงที่รอย
อ๋ออันนี้จุ่มสี ใช่นี่ไงสีสวย เป็นสีแดงสี
ซีโออยู่
หลากสีนี่เขากำลังจุ่ม อ๋อเออเนาะนี่โบราณโบราณท่านผู้ชม
ว้าดิสีปลา กินเสมอไหม
นั่นน่ะสิ ใช่
โอ้สีนี้ร้อนเนอะ
ใช่ สีสวยสดเขาจะย้อมจุ่มกับสี เสร็จสับแล้วก็พอมันแห้ง แล้วนำไปประดับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากกินกาแฟก่อนท่านผู้ชมโอ้ขอบคุณมากครับนี่เห็นไหมแกจะเหลานี่ได้ไหมนี่
ม้วน
ดำโมนต้นหม่อนเนาะครับตอนนี้กำลังเหลาอยู่โอ้สวยงามจนอ่ะเธอต้องเอา นี่กำลังเหลา เนี่ยดูอ๋อแล้วก็มาหักแบบเป็นแบบนี้เนาะนี่ไง นี่
เออ
เป็นแบบนี้
เนี่ยทายบุงเบ็ดเอ๊ะ
ครับนี่
โอ้ยก
ครับนี่ขั้นตอนคือแบบนี้นะครับเนาะ
เออ
นั่นไง
โอ้จุ่มมันโยกจัน
ครับ นี่ท่านผู้ชมสังเกตดูตอนเหลา
อืม
โอ้เริ่มออกมาแล้ว เนี่ย ทำแบบประณีตสวย
นี่โบราณ
โบราณดั้งเดิมนะพ่อเนาะ
อืม
ดั้งเดิมแบบโบราณเลยให้ผู้ชมดูว่าการทำเป็นอย่างไรอย่างไรเนาะนี่
อืม ตัวนี้อนุฟังจาม
ครับ
ตัวมือกี่จุลผมทายว่าจุลเด้อ
จ้ะอันนี้เสร็จแล้วนี่คือตอนนี้ขั้นตอนการทำเนาะ
อืมกันโดกันตาม
ครับ ตอนนี้ให้ไหมเนี่ย ครับพ่อกำลังทำอยู่ เดี๋ยวพาไปดูตรงเขาย้อมนี่ไงตอนย้อมเสร็จแล้วเป็นสีสวยงามทีเดียว เนาะสีสด ครับนี่กำลังย้อม โอ้สวยสีสดสวยทีเดียวท่านผู้ชม
ทางเธอจองกระแสเตฟเอช
อ๋อ
มุน
ครับ ที่หลังจากที่ ย้อม หลากสีสีเหลืองสี
จุบฉันแต่งเธอโอยอ้อ
จะได้สวยสดงดงามเนาะ นี่กำลังเหลา นี่
จาติโยอนุกรรมเนี่ยครับ
นี่เนาะนี่เอาไปส่งเขาเนาะครับ นี่ มาส่งนี่
จารัดอัตยตื้อมาดี
กำลังทำ ดอกไม้ประดิษฐ์นะครับเพื่อความสวยงามทีเดียวเอาไปตกแต่งพอเสร็จขั้นตอนต่อจากนี้มาย้อมสีนะครับ เนี่ยภูมิปัญญาของคุณพ่อ คนแก่ แบบดั้งเดิมจะมาประกอบพิธีการทำบุญเทศมหาชาติเนี่ยภูมิปัญญาของพี่น้องดอกไม้ประดิษฐ์ออกมาสวยงามทีเดียวท่านผู้ชมครับ คุณพ่อ ทุกๆท่านก็ มีความรู้ความสามารถแบบ เรียกว่าประดิษฐ์ดอกไม้ แบบ <coughs> แบบดั้งเดิมแบบโบราณโบราณนะครับ สวยงามทีเดียว นะครับ พอจุ่มสีย้อมสีมา หลังจากย้อมสีก็ จะออกมาลักษณะสีเขียวสีม่วงสีแดงนะครับสวยทีเดียว แต่ละขั้นตอนการผลิตการ ประยุกต์ทำ จากต้นไม้ <coughs>
ชบตรงนี้เอ้ยนี่
เนี่ยคุณพ่อคุณแม่แบบดั้งเดิม
น้ำมาแล้วครับ สียมพานะ
อ๋อเป็นสีย้อมผ้าแล้วเนาะ
ยมได้ยมมาพา
อ๋อเป็นสีย้อมผ้านั่นเอง แล้วก็มาผสมน้ำก็มาเป็นแบบลักษณะ นี่ตอนแรกเป็นสีแบบนี้ท่านผู้ชมเนี่ยภูมิปัญญา
โอ้ยโยถอย
เหลาเขาก็เหลา จากไม้ไผ่เนี่ยคุณพ่อเก่ง ความ ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันสวยงามทีเดียว เนี่ยคุณพ่อเก่งทายกเก่งผู้ใหญ่เก่ง อดีตท่านพ่อผู้ใหญ่แล้วก็เป็น บรมครูหลากหลายด้วยนะครับ ท่านก็มาร่วมช่วย เป็นกำลังจิตกำลังใจและร่วมกันสานธรรมนะครับนี่แหละคือคนเฒ่าคนแก่ของชุมชนคนบ้านเรานั่นเองแต่ละท่านก็มีความรู้ความสามารถแบบ บรมครูเนาะก็ ยังคงเป็นร่มโพร่มไทรของพี่น้องเรา สืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นต่อไปสวยงามทีเดียวดูแล้วสะอาดสะอ้านสะอาดตา ภูมิปัญญาบางท่านอาจจะไม่เคยเห็น ว่าเขาทำ มาจากต้นอะไร นะเขา เรียกดอกไม้ประดิษฐ์นั่นเองท่านผู้ชมครับ อาจารย์เพียรแล้วก็มี คุณพ่อเก่งของเรา แล้วคุณพ่อคุณลุงคุณอา ล้วนแต่ น่ารักทุกท่านเลยนะครับ นี่ สวยทีเดียวเลยนี่สีเขียวก็สวย พี่ชาย ดูขั้นตอนการพ่อเข้าทำ มันจะเป็นยักษ์ยักษ์ยักษ์แบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยเขาจะทำต้องใช้มีดอย่างคมเลยเวลาเขาทำออกมาสวยงามทีเดียว
นะ
นะครับ มีดคม ต้นหม่อน
ไม้ ពីដើម
กับ
ដើមស្នូច្រើនយកដើមស្នូ
อ๋อ
ស្នូវាចិត្តងាយ
ครับ แต่ปัจจุบันสโน
តែរោ มันបានมันไม่มี
มันเหมือนว่าสูญพันธุ์นะเนาะ
0,000
ต้นสโนดำสโนเนาะ
ដើមស្នូ
ก็เลยกลับมากลายมาเป็นเอาต้นหม่อนแทนท่านผู้ชม เนี่ยก็สวยงามทีเดียวภูมิปัญญาของคุณพ่อคุณพ่อเก่าๆที่ ท่านมีภูมิรู้เนาะ ภูมิปัญญาของคุณพ่อแต่ละท่านก็ สุดยอดทีเดียวนะครับแล้วพอไปย้อมสีมันก็ติดง่ายเนาะครับนี่เห็นไหมสำเร็จแล้วสุดยอดเลย
ពីដើម
มันหมด
ដើម សំនេះ
ครับ บาท
ពីឯមក
โอ้ พี่เปี้ยตุ้ยนาเนาะ
វាគេធ្វើស្រែ
มันสูญพันธุ์เนาะ
ทำลาย
เขาเลยทำลาย
ทั้งรากทั้งอะไรหมด
โอ้มันก็เลยสูญพันธุ์อะเนาะ ครับนี่แหละท่านผู้ชมแต่ก่อนใช้ต้นสโนคุณพ่อบอกว่าใช้สโนแต่ปัจจุบันมันสูญพันธุ์แล้วเนาะ โดน ทำลายบ้างโดนยาสารเคมีเจ้าของไร่เจ้าของนาเขาทำลายมันก็สูญพันธุ์อะเนาะ ก็เลยมาใช้ต้นหม่อนแทนโอ้ที่มาที่ไป นะครับได้ความรู้อีก รูปแบบหนึ่งนะครับน้องเขาจะผูกผ้า นี่ยอมเสร็จแล้ว
กิโล โอ้ไม่รู้จะเรื่องฟังนี่ฟังเธอยิงเอลแต่พุทธฟังพุทธโนบ้างใช่ไหมอาจารย์ตับตุ้งตุ้ง บินเนี่ยอ๋อ แม่ จ้าบ้านเคยกินข้าว แล้วเราเรื่องเราจ้าเนี่ย โอ้รึ พอไม่รู้เคยชุบโดน
เอามันยม หัวยม
นี่คือบรรยากาศ ตอนนี้ก็คือข้าวเปลือกนะครับที่ ท่านผู้ชมท่านญาติพี่น้องทั้ง5หมู่นำมา กองรวมๆกันไว้เพื่อที่จะประกอบพิธีใน บุญมหาชาติหรือบุญพระเวท ประจำปีของวัดโพธิ์ศรีสว่างบ้านปริงนั่นเองท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมก็ขอเก็บคลิปบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวนะจะนำไปดู มันเป็นศาลาจัดอาจจะมาเอาข้าวมาทำบุญเหรอ ที่น้องเนี่ยดูที่น้องสาวเขาก็เจ็บพี่ถามหน่อยอันนี้ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วกี่ลิตรนะหมดจำให้รถให้อ่ะจับให้
3 ปี
3 ปิ๊บเหรอโอ้เกิดบรรจุได้3 ปิ๊บใช่ไหมตัวนี้นะ โอ้ ปิ๊บครึ่งอะเนาะเพราะมันใหญ่มากเลยครับ หนู เอามา วางไว้เรียบร้อยโอ้3 ปิ๊บอะเนาะ เนี่ยตอนนี้เอามาปักแล้วท่านผู้ชมพี่ชายเอามาปัก ประดับตกแต่งในตรงอันนี้ข้าวสลีบังเขาเรียกอะไรนะอันนี้กระจัดที่ตกแต่งดอกไม้เนาะ
ครับ
เนี่ยพี่เขาประดับ สลับกันมีสีเขียวสีขาวสีแดงคละกันสลับสับกัน ดูแล้วสวยงามประดับรอบบริเวณ ศาลานะครับที่จะประกอบพิธี นั่นเองนะครับสวยงามทีเดียวท่านผู้ชมครับ สวยตกแต่งมาแห้งแล้วนี่เมื่อกี้เพิ่งย้อม เห็นไหม สวยทีเดียวนี่แหละคือการจัดตกแต่งบริเวณสถานที่ จากภูมิปัญญาพี่น้องคุณพ่อบ้านเรานั่นเอง ให้เกิดความสวยงามนะครับ นี่บริเวณก็ใส่เครื่องเส้นไหว้ข้าวสารขนม ใส่
ข้าวหลาม
ข้าวหลามอ๋อมันต้องใส่ข้าวหลามด้วยใส่ข้าวต้ม
ตอนเช้าทบโทษกระ
อ๋
ทาเปือน
อตอนเทศคาถาพันใช่ไหมครับ
ตอนเช้า ครับ
ตอนช่วงเช้า
ใส่ ข้าวต้มแล้วก็ข้าวหลามกล้วย
ในนี้นะครับอ๋อ
ใส่ข้างนี้
ครับผม
ทางนี้ครับ
ใส่ด้านนี้อ๋อนั่นไปนั่นต่ออีกเนาะ
ครับ
ครับที่ให้ข้อมูลมาชัดเจนท่านผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยครับ นี่คือบริเวณเดี๋ยวสักครู่จะพามาชมบรรยากาศด้านในท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะพามาชม บรรยากาศด้านในนะครับผม คุณครูผอ.ก็นำทีมนักเรียนมา ร่วมจัดสถานที่ด้วยนะท่านผู้ชมครับ ส่วนน้องบางท่านผู้มีความรู้ความชำนาญในการผูกผ้าก็ผูกผ้าไปนะครับคือแบ่งหน้าที่กัน ทำอย่างขมักเขม้นทีเดียว อากาศค่อนข้างจะร้อนนะท่านผู้ชมวันนี้นะ โอเค เก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปถัดไป ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ